สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคน มองบ่เห็นจ้า แดดส่องตานะคะเนาะ มื้อนี้อ้อมพาทุกคนมาเล่นหิมะนะ หิมะ หิมะ หิมะข้างหลังนะคะเนาะ มาเล่นหิมะกับอ้อมนะคะ หิมะที่กรีซนะคะ สวยงาม ไป เราไปเล่นกันได้เลย เราก็จะใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือกันหิมะ กางเกงนี่ก็สำหรับเล่นหิมะนะคะ เขาจะไม่ หิมะก็จะไม่ซึมเข้าไปด้านในนะคะ รองเท้าก็กันหิมะนะคะ แต่ว่าเสื้อวันนี้อ้อมไม่ได้ใส่แบบกันหิมะมา ใส่แบบเสื้อหนาวธรรมดามานะ ไปเลยจ้า ดูนะคะ เรามาปั้นตุ๊กตาหิมะกันดีไหม มีเวลาเปล่า อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวปั้นเป็นบอลไปให้เพื่อนๆดูดีกว่า โอ้ย หล่น ยังไม่แข็งพอ ยังไม่แน่นพอ เอาแบบแน่นๆ มา ได้ยัง โอ้โห ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วจ้า ได้แล้ว ได้แล้ว นี่คือก้อนหิมะ หิมะ ที่เขาเพิ่งละลายมา ไม่ใช่ละลายสิ ที่เขาเพิ่งตกมาเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็จะยังไม่เกาะตัวเป็นน้ำแข็ง ยังไม่เกาะตัวเป็นน้ำแข็ง ก็จะเป็นเหมือนปุยนุ่นนะคะ เนี่ยไง ถ้ามีลมพัดมาเขาจะปลิวนะ ทำแบบนี้ ลมกำลังมาเลย นี่นี่นี่นะ ก็จะพัดแบบนี้ นี่ชมกันใกล้ๆนะคะ สวยไหมงามไหมคะเป็นสีขาวสะอาด ยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งนะ แต่ว่า ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็เนี่ย ถ้าเขาเกาะตัวกันประมาณนี้เราก็ทำเป็นน้ำแข็งใสได้แล้วนะคะ แต่ถ้าหิมะที่หล่นลงมาใหม่ๆนะ เขาจะแบบเบาบางมาก อ้อมเคยชิมแล้ว จะเบาบางมาก ชิมปุ๊บเนี่ยละลายในปากเลยนะคะ แต่ถ้ารอให้เกาะตัวกันนิดนึงเนี่ย ก็จะเหมือนน้ำแข็งใสได้เลยนะคะ มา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 เล่นต่อ เราจะเตะบอลกัน ชิป <laughs> เห็นไหมคะหิมะ หิมะปลิวเลยเล่นอยู่คนเดียวนะ ลูกชายก็ทำการบ้านยังไม่ได้มา หรือว่าเราจะนอนเล่นก็ได้นะ เราจะนอนเล่น ชึบ แต่ว่าชุดเนี่ยเราต้องป้องกันหิมะด้วยนะ ไม่งั้นแล้วถ้าเรามานอนตรงหิมะอย่างเงี้ย ก็จะทำให้น้ำซึมเข้าไปในตัวของเรามันจะหนาวมากเลยนะคะ ว้าว แล้วโทรศัพท์หล่นหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็จะคลานมา เล่นหิมะ <laughs> เล่นหิมะคนเดียว แสงตะวันส่องหน้า สนุกสนุกทุกปีที่หิมะตกนะคะ เราจะไปนอนคุยกันดีเปล่า เลื่อนมาทางนี้ นั่งคุยกันท่ามกลางหิมะ ก็ บ่มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้พาทุกคนมาเล่นหิมะนะคะ มื้อนี้ หิมะตกวันที่2ในหมู่บ้านอ้อมนะคะ อยู่ที่ประเทศกรีซนะคะ แล้ว ก็เลยออกมานั่งเล่นหิมะ เป็นปุยนุ่ม หิมะตกทุกปีจ้าอยู่นี่นะคะ เพราะว่าบ้านอ้อมอยู่โซน ออกมาทาง เหนือของกรีซนะคะ อยู่เขตรอยต่อประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านอ้อมอยู่เทิงเขาจ้ะ เวลา หน้าหนาวมานะคะก็สิ จะมีหิมะตกจ้ะจะมีหิมะตกทุกปีนะคะอ้อมก็จะมาเล่นทุกปี มีที่เล่นในหมู่บ้านของตัวเองโดยที่ว่าไม่ต้องออกไปไกลเลยนะจ๊ะ ก็ถือว่า เป็นเรื่อง ที่ดีเรื่องหนึ่งที่ว่าเราอยากเล่นหิมะเราไม่ต้องไปไกล แต่ว่า ถ้าจะพูดถึงว่า เรา สะดวกไหมเวลาหิมะตกนะคะ อันเนี้ย ไม่สะดวกสักเท่าไหร่กับการที่เราจะลงไปด้านล่าง สำหรับเด็กนักเรียนนะคะสำหรับเด็กนักเรียนที่เขา ต้องไปโรงเรียนนะคะอาจจะมี อุปสรรค มั่งนะคะแต่ว่าทางโรงเรียนทางรัฐบาลเขาก็จะมีรถทัวร์นะคะมีรถทัวร์สำหรับมารับเด็ก อยู่แล้วนะคะเด็กที่ไปเรียนเนี่ยค่ะก็จะมี1ว่า2 3ประมาณ4หมู่บ้านนะคะประมาณ4หมู่บ้านที่ รถทัวร์เขาจะมารับนะคะเขาจะรับ ตลอดปีเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะหน้าหนาวนะคะเขาก็จะรับมา เขาก็จะ มารับแล้วทีนี้ ทางหน่วยงานเขาก็จะมีรถนะคะมีรถที่ว่า มากวาดหิมะทุกเช้านะคะ ถ้าช่วงหิมะตกเยอะๆนะคะ ตอนนี้หิมะไม่เยอะก็ไม่มีมากวาดนะคะเดี๋ยว เดือน มกรานะคะก็จะมีเยอะ ก็จะกวาด ทุกเช้าแล้วก็ทุกเช้าทุกเย็นนะคะ กับรถกวาดหิมะนะคะ แล้วทีนี้การใช้ชีวิตของคนที่นี่ในช่วงหิมะเขาทำกันยังไง ก็เขาก็จะมีโซ่นะคะ เขาก็จะมีโซ่ สำหรับ ใส่ล้อรถนะคะเขาจะใส่ล้อรถของเขา เพื่อเวลาวิ่งไปแล้วจะทำให้ ล้อรถของเราไม่ลื่นนะคะไม่ลื่น ก็จะเป็นการเกาะถนนได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีสำหรับ ยางไซส์ต่างๆนะ ก็จะมีโซ่ตามขนาดไซส์ต่างๆของรถ คันนั้นๆนะคะของอ้อมก็มีนะคะ เอาไว้ใช้เวลาหิมะตกเวลาเขากวาดหิมะออกแล้ว อากาศมันเย็นใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีน้ำเป็นชื้นอย่างเงี้ยก็จะเกาะเป็นน้ำแข็งนะคะก็จะเกาะเป็นน้ำแข็งบางๆนะจะทำให้ลื่นนะคะตรงนั้นลื่นอ้อมก็เคยลื่นเกือบล้มเหมือนกันเดินไปนะ ก็ต้องระวังช่วงที่เป็นน้ำแข็งเกาะตอนเนี้ยที่เป็น หิมะอย่างเงี้ยยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งเนี่ยก็เดินสะดวกค่ะเดินสะดวกเดินสบายไม่ต้องกลัว ที่จะล้มสักเท่าไหร่นะคะแต่เราก็จะระวังว่าด้านล่างมันมีอะไรหรือเปล่าเรามองไม่เห็นเนาะ เรามองไม่เห็นเราก็อาจจะ ล้มได้แล้วก็ระวังนะคะ ระวังตัวเวลาเดินนะคะ ปั่นบอล <laughs> ตอนนี้เวลาผ่านไปสักเท่าไหร่แล้วนะคะอ้อมก็จะพาทุกคนมาชมมานั่งพูดคุยกันประมาณนี้นะคะ ช่วงจากต่อจากนี้เป็นต้นไปนี่ก็อาจจะมี คลิปหิมะเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆตามฤดูกาลนะคะฤดูหิมะตกเราก็ต้อง แชร์นะคะ หิมะนะคะ <laughs> ช่วงหน้าร้อนแล้วก็แชร์ทั่วไป นะคะก็เป็นไปตามฤดูกาลนะคะของคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็ไม่ได้ไปไหนมากมายก็เลยไม่ค่อยจะมีคลิป ในเกาะในเมืองต่างๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เดินทางลำบากค่ะนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อมก็ต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วว่า ออกมานานแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกิ้งๆให้อ้อมด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลมกำลังมาเย็นเลยเดี๋ยวหวานหิมะให้ชม วิว <laughs> โอ้ยเต็มหน้า <laughs> เต็มหน้าแล้วบ๊ายบายค่ะ